เลย
สวัสดีครับ พบกับตองช่องต๋อง Channel นะครับ วิถีอีสานนะครับ ตามรอยวิถีอีสาน วันนี้พามาก้อยม่วงนะครับ ผมนี่ว่าก้อยม่วงสู้กินนะพี่น้องเด้อ แซ่บๆเนี่ยก้อยม่วงบ้านเฮาเนี่ย ว่าแล้วก็เปรี้ยวปาก ม่วงแก้วนะครับ เนี่ย ขอเพิ่นมาเนี่ยบ่ได้ซื้อดอกขอเพิ่นมาอยู่น ต้นน้ำคุณนี่ผมย่ำแล้วในสองอันเนี่ย กำลังแซ่บเนี่ย นี่นะครับก้อยม่วงฉบับเชฟต๋อง ต๋อง Channel มื้อนี้ ก้อยม่วงแซ่บๆเป็นไดมื้อนี้พี่น้อง สิแซ่บบ่ สิพามาลองเบิ่งวันนี้นะครับหน้าตาสับมาแล้วแดงสิ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปก้อยนะครับเดี๋ยวสิลงมือก้อยกันเลย กดหยุด นี่ พริกผงครับพริกผง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับ มักบ่เผ็ดก็ใส่บ่เผ็ดแต่ว่ามันต้องเผ็ดจึงแซ่บด้วยครับ พริกผงครับ แล้วก็ ขาดบ่ได้นะครับ ผงชูรสผงนัวครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ ข้าวคั่วครับมันยังเข้ากัน ข้าวคั่วข้าวคั่วบ้านๆนะครับมื้อนี้คั่วกับคั่วเอาเด้อบ้านๆ ข้าวคั่วครับ น้ำปลาแดกยี่ห้อหยังก็ได้พอต้มสุก เพื่ออนามัยครับ เทลงไป มักตวงก็ตวงมักนัวก็ใส่หลาย มักบ่นัวก็ใส่น้อย แต่แต่คนมักนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมักนัวครับ น้ำปลาครับผม หยอดลงไปครับวันนี้ หยอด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  ใส่แล้วครับก็คนแล้วครับวันนี้พี่น้อง คนแล้วครับ ก้อยม่วงฉบับบ้านๆ by เชฟตองช่องต๋อง Channel จากที่แซ่บบ่แซ่บดอก ต๋อง Channel นะครับก้อยม่วงครับ ม่วงสดๆจากต้นนะครับ มือกล้องหันไปท้ายม่วงจากต้นนะครับบุญ อู้น นั่นแหละครับผมไปขอเขาเจ้ามาครับนั่นแหละครับต้นม่วงครับ ครับผม by ต๋อง Channel ตามสิแหละครับเอ็ดแล้วแล้วบัดนี้ วันนี้มาลองซิมเบิ่งวันนี้สิแซ่บบ่แซ่บ แต่ผมซิมผมก็ว่าแซ่บแล้วครับต้องให้คนอื่นมาซิมจังว่าแซ่บบ่แซ่บ มาลองเบิ่งบัดนี้ อืม นัวพี่น้องนัวปลาแดก นัวคักนัวคัก แซ่บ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  ใส่ได้เลยพี่น้องก้อยม่วง ช่วงช่วงเนี่ยขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยกินก้อยม่วงเนี่ยช่วงเลยโอ้แซ่บหลาย โอเคครับ
ทำง่ายอะไร
เรากินเองครับมันเนี่ย จะไปแข่งกับบ่าวย่อเมืองสกล บ่าวย่อเมืองสกลเล่าก็กินยังทีละ มันจะไปเป็นกูแข่งเล่า อืม อีพีต่อไปผมจะพาไปกินที่ไหนเฮ็ดยังกินฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ